สวัสดีครับ วันนี้ เราก็จะลองมาเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวต้านทานไฟเลี้ยวนะครับ พอดีได้มาจาก Shopee นะ ตัวนี้จะเป็น12 โวลต์ 21 วัตต์นะครับ ตอนแรกดูหลายตัวอยู่เหมือนกัน เห็นมันมีตัวคล้ายๆที่เป็นอลูมิเนียมด้วยนะ แต่ตัวนั้นมัน 50 วัตต์หรืออะไรนี่แหละ เราก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่าวัตต์เยอะวัตต์น้อยมันต่างกันยังไงนะ แต่ตัวนี้เห็นว่าแบบ มัน ดูวัสดุมันโอเคอ่ะ มีลูกยาง มีอะไรอย่างเงี้ย มันดูแบบจับเสียบได้เลยนะครับ ซื้อมา2ตัวนะ ไฟเลี้ยว2ข้าง มันน่าจะใช้ข้างละตัวน่าจะพอนะครับ เดี๋ยวต้องไปลองดูนะ ตัวนี้ที่ซื้อมาก็วัสดุอะไรก็โอเคนะครับ แล้วแต่ร้านนะ ราคาก็คู่หนึ่งก็ไม่เกิน100นะครับ หรือเปล่าอ่ะ น่าจะไม่เกิน100นะ คู่หนึ่ง วัสดุก็โอเคทำมาดีข้างในก็เป็นเหมือนตัวต้านทานสีขาวๆนะครับ ไม่ใช่อลูมิเนียมนะ ตอนแรกนึกว่าเป็นแบบอลูมิเนียม ที่เป็นแบบ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า โอเค เป็นขาวๆ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไป เปลี่ยนดูแล้วกันครับว่าจะ work ไหมนะ โอเคครับ ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูของเดิมกันนะ ว่ามันเป็นยังไง ของเดิมเวลามันเลี้ยวนะ มันก็จะแบบ เนี่ยมันช้าแป๊บเดียวแต่เดี๋ยวสักพักมันก็เร็ว เร็วละ ดูข้างหลัง เร็วนะ มันเร็ว เร็วกว่าเดิมนะ ลองดูผ่ามา แต่ถ้าเวลาสตาร์ทเครื่องมันจะเร็วมากเลยนะ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดู เวลาผ่าหมากมันไม่ค่อยเร็วนะครับ แต่เวลาเลี้ยวมันเร็ว เนี่ยเร็วมากเลย โอเคเดี๋ยวมาลองดูพอเปลี่ยนแล้วเป็นไง อันนี้นะครับอันนี้คือฝาครอบข้างล่างนะมันครอบขึ้นมาอยู่อย่างนี้นะ มันก็จะมีถอด นี่นะข้างใต้มัน นะ ข้างใต้มันก็จะมีเป็นกิ๊บล็อก2ตัวนะครับ นี่นะ กิ๊บพลาสติก2ตัวแล้วก็เป็นน็อตเกลียวปล่อยตัวหนึ่งนะครับ นี่นะ ใช้ไขควงอันเดียวนะถอดน็อตแล้วก็ดึงออกมา อยู่ข้างล่าง2ตัวแล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่ง โอเคพอดึงออกมาปุ๊บมันก็จะเจอชุดสายไฟอยู่ข้างล่างนะฮะ มองเห็นไหม มันก็จะมีชุดสายไฟอยู่ใต้นี้พอดีนะ มองไม่ชัดนะมันมืด โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกันดูนะครับ เนี่ยมันก็น่าจะเสียบได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวลองเปลี่ยนกันนะครับ โอเคครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะ จะกระพริบนี่ไหม มันก็ยังเหมือนจะกระพริบอยู่นะครับแต่มัน ก็ช้าลงนิดนึงนะ แต่ลองหลัง ข้างหลังช้าแล้วนะครับ เหมือนจะช้าลงนะ ช้าลงนิดเดียวอะ แต่ข้างนี้เหมือนไฟเสียเลยนะ ช้าลงนิดเฮ้ยก็ได้ครับลงนิดนึงนะไม่กระพริบเหมือนเดิมแล้วนะเมื่อก่อนแบบกระพริบรัวเลยครับ โอเคถือว่าใช้ได้นะ ได้ครับได้ โอเคครับปกติแล้ว ข้างนี้ก็ ปกติแล้วครับ โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ